โอเคท่านผู้ชมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะท่านผู้ชมมาท่านผู้ชมวันนี้ทุนน้อยๆกับสาวถ้ำนะท่านผู้ชม อ่า ไม่แปลกท่านผู้ชมทำไมแอดทุนน้อยนะวันนี้โดนมาเยอะเลยเมื่อคืนโอ้โห โดนเป็น ยี่สิบเค อ่ะ โอ้โห รู้สึกแบบ ใจแอดไปอยู่ตาตุ่มเลยอะ เงินแอดหายไปเกลี้ยงนะท่านผู้ชม โอ้โหต้องมานั่ง ปั่นให้มันขึ้นใหม่เนี่ย แต่จริงๆเล่นในนี้มันก็ควรมี limit แล้วนะผู้ชม ถ้าใส่จนเกินไปก็เรียบร้อยอะ รู้ตัวเลย ปึ๊บ ชึบ อือหือ ฟ้า โอ้สีฟ้าไม่ลง มา มันก็เล่นฟรีเกมทีละสามร้อยเหอะ มา ขอกำไรนะ เพราะเราสามารถซื้อได้แค่ดอกเดียวแล้วมันจบเกมแล้วอะ ขึ้นหนึ่งพันก็ได้เนี่ย โอ้โห เงียบไปสองดอก ดอกที่สามอย่าหวังว่าจะจ่ายแต่ก็จ่ายแฮะ แต่มันเงียบไป ไอเขียว เปลี่ยนเป็นชมพูทำไมวะ ชมพูมันไม่มีรายการต่ออะ อือหือ โอเคสิบสีฟ้าไหมล่ะ อือหือถ้าไอ้ฟ้าลงนะ โอ้โหหน้าทองก็ไม่ใช่จ่าย รู้อยู่แล้วแหละว่าต้องขาดทุน งอนกันแยกลำคลองเลย ชึบ อือหือ จ่ายหน่อย จ่ายได้คุณก็จ่ายมา โอ้โหสีฟ้า เสียดายสุดๆดูดิม่วงก็ขาดแค่ดอกสอง ชึบ ไอคิวโอเคยูชึบ สวยนะคุณผู้ชม ดอกนี้ โดนแน่นอน เออไหลยาวๆขอสีม่วง สีม่วงก็ไม่ให้ไง บิ๊กวินสองร้อยมันน้อยไปรู้ปะ มันเริ่มมาแล้วไง มันเริ่มมาแล้วไง โถ ชึบ อือหือ มา ซื้ออีกดอกหนึ่ง ชึบ อือหือ big win ก็ big win น้อยจังเนาะเวลานี้ เจ สาม นั่นแหละ หวังลมลงแรงๆอ่ะ ซึ่งมันก็ไม่เปลี่ยนให้ไง อ้าวโห เบาไป อือหือ ทำไมมันจ่ายยากจังวะวันนี้เฮ้ย เกินไปเพื่อน เรียบร้อยฮะ จบเลย มาลองดิ อีกสักนิดนึง ชึบ อือหือ ชึบ โอเค เค มันไม่ไหลได้ยังไงวะ คิง โอ้โห ไม่ต่อแค่ช่องเดียวอะ เสียดายสุดๆ ชึบ อุ้ย เข้าเฉยเลย โอ้โห รู้งี้ หมุนเบ็ดสิบไปไม่ดีกว่าเหรอ เออ แต่มันต้องมาลุ้นในนี้อีกเนี่ย ว่ามันจ่ายไม่จ่ายเนี่ย แต่จ่ายเถอะ เงินค่าจะหมดอยู่แล้วนี่เอง แต่นี่ไง ขนาดเข้าของฟรี มันว่าวทุกดอกโชว์ โอ้โห โอ้โห เซ็งเลย เหลืออีกสามรอบหมุนกับคุณเพิ่งอยู่ที่แปดแอดก็ไม่หวังอะไรแล้ว นั่นไง ดอกสุดท้ายก็ตามคำขอ เบ็ดห้า จ่ายเก้าบาท ใครสอนมันวะ ชึบ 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 โอเค ท่านผู้ชมไม่ไหว ท่านผู้ชมสาวทำวันนี้ไม่มาเลย